ใช่ รวมมานี่ไม่พอ เอาไปมานี่ 15 50 รวมมา 50 ไม่ได้ แต่ไม่ได้ apa waktu itu mati ขายผ้าเอา ไอ้ยอด ไอ้ยอดมาเดี๋ยวเอาภาพ
แต่เมื่อกี้ลงแจกเองเลย เดี๋ยวบอกว่า โอ้ เยอะนะ ไม่พอเนาะ ใช่พี่ ไม่พอ อะไรไม่
เพราะบางทีเราไปเนี่ย เดี๋ยวเอาน้ำ เดี๋ยวเอาน้ำก่อน
รอบนี้พอ เพราะว่าผู้ใหญ่ไปเอง
เอามาดูอันนี้ เอามาดู อร่อย
มืด มืดอ่ะ ไหน ไหน ไหนหน่อย แสงไม่พอ โอเค โอเค ได้ ได้ หนึ่ง สอง สาม
เดี๋ยวรอ ผอ. ได้สุกก็จะมาแจกยา ก็เดี๋ยวน้ำ เดี๋ยวจะมาสักวันก่อน
Okey. หนึ่ง สอง สาม Lagi. หนึ่ง สอง จับก่อน
Banyak kau
Cik, cik, okey, ya, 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 apa?
<laughs> Doh letih doh. Letih doh, mari pulok setih kereto. Oh. เมื่อคืนเจ้าของเรือมาดูเรือ บอกว่าเชือกตึง
ไปดูไอ้บ่าว ไปดู ไปดูมาแล้ว มาดูแล้ว วันนี้ผมกลับ 4 ทุ่มได้เมื่อคืน
Pandai uni ni, eh. Pandai นักเรียนว่ายน้ำเป็นไหม ฮะ เป็นเหรอ